สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่ตั้งใจจะมาทำคลิป ตอบน้องสาวท่านหนึ่งนะคะ จาก อี พี ที่ หกสิบ แล้วคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวคุณแม่จะทำวิดีโอตอบให้ใน อี พี ที่ หกสิบสี่ นะ คือน้องถามคุณแม่มาว่า อี พี ที่ หกสิบ เนี่ยค่ะ ก็คือเป็น อี พี ที่เกี่ยวกับว่าเรื่องเล่าเรื่องราวคุณสามีว่าแล้วเราจะเกิดมาทำไมอ่ะ ถ้าเกิดมาแล้วก็มาเจอกับความพลัดพรากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็ถามมาว่า เออ แล้วจะเกิดมาทำไม อะไรเงี้ย ซึ่งตอนได้ยินครั้งแรกๆเมื่อคืนที่คุณแม่อ่านอ่ะ เอ้ย อึ้งเหมือนกัน อึ้งเหมือนกัน เพราะไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งจะต้องมานั่ง ตอบคำถาม แต่ทั้งหมดทั้งมวลคุณแม่ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ คือขอโทษก่อนเลยว่า เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยคุณแม่เป็น เป็น เป็นคนที่ความรู้ในทางด้านจิตวิญญาณเนี่ย เอ่อ ความรู้เรา ความรู้ของคุณแม่จริงๆแล้วคือเท่าหางอึ่งจริงๆค่ะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะมาเป็นอาจารย์ เป็นวิทยากร หรือสามารถที่จะสอนหรือแบ่งปันอะไรกับใครๆได้ แต่เรื่องที่คุณแม่จะเล่าอ่ะ ถือว่าเรา ถือว่าเป็นพี่เป็นน้อง แล้วเราเล่าสู่กันฟังจากประสบการณ์ แล้วก็ความรู้ส่วนตัวของคุณแม่เองที่คุณแม่ได้รับจากครูบาอาจารย์นะนะคะ ทางจิตวิญญาณ ซึ่ง ตรงนี้คุณแม่ต้องขอโทษเอาไว้ก่อน แล้วก็ บอกพี่ๆน้องๆเอาไว้ว่าโปรดใช้วิจารณวิจารณญาณในการ รับชมแล้วก็รับฟังนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ คุณแม่อยากให้ทุกคนฟังกันแบบว่าสบายๆ ถือว่าเราเล่าสู่กันฟังนะคะ ฟังแบบเพลินๆเนาะ ตั้งแต่ สี่สิบห้า มาเนี่ย ก็คือมันเริ่มต้นจากการที่เราเป็นเด็ก ซึ่งคุณแม่ว่าหลายๆคนคงจะเป็นเหมือนกันน่ะ ว่าคุณแม่จำได้ว่าอายุเจ็ดขวบนั่งอยู่ที่ เอ่อ playground ที่สนามเด็กเล่นอยู่ตรงสไลเดอร์ค่ะ เป็นเด็กบ้านนอกไงนั่งแล้วแบบรอผู้ปกครองมารับ จำได้ว่านั่งมองหนังตัวเองเนี่ยว่า เฮ้ย มันมันโตขึ้นตอนไหนวะ <laughs> คือแบบ มัน มันเริ่มมันขยายขึ้นมาตอนไหน และไอ้ตรงไหนที่มันเป็นเรา คือเริ่มคิดตั้งแต่ตอนนั้นเลยอะว่ามันขยายตอนไหน ตอนที่เรานอนร่างกายเรามันโตมาได้ยังไง ทำไมจะต้องเกิดมาด้วย เกิดเหมือนคนนั้นคนนี้ ทำไมเกิดมาแล้วไม่เหมือนกัน แล้วทำไมเกิดแล้วก็ต้องตาย ตายแล้วไปไหน คือตั้งแต่เด็กๆคำถามมันจะวนอยู่อย่างเงี้ย แล้วพอตอนเราพักเที่ยงอะที่โรงเรียนใช่ไหมคะ เมื่อก่อนอะนะ ตอนที่วัยเรายังเป็นแบบเด็กๆอะย้อนกลับไปเด็กสมัยนี้คุณแม่ไม่แน่ใจว่ามีไหมที่โรงเรียนไทยอะนะ พักเที่ยงเสร็จปุ๊บ ก็จะให้เรามานั่งสมาธิ หรือว่าก่อนตอนเช้าก่อนจะเข้าเรียนให้เรานั่งสมาธิ แล้วก็ก่อนหลังพักเที่ยงอะแล้วมันง่วงอะค่ะ เพิ่งทานเสร็จอะเราก็จะนอนแล้วไม่ไม่รู้ว่าต้องให้เราแบบนั่งหลับหูหลับตาด้วยความที่มันเป็นเด็กอะ คำถามพวกนี้มันก็จะสะสมมาเรื่อยๆ สะสมมาเรื่อยๆอะค่ะ จนแบบ มีวันหนึ่ง มันทุกข์มากค่ะ <laughs> มันเริ่มจากที่มันทุกข์มาก ทุกข์มากเนี่ย เป็นความโชคดีที่ว่าได้มาเจอหลวงพ่อนะคะ มาเจอครูบาอาจารย์ที่โอ้ท่านสั่งสอนมาได้ดีมากๆ แล้วอาจจะตรงกับใจจริตของคุณแม่จับใจของเรานิสัยใจคอของคุณแม่ด้วย สุดท้ายมาปุ๊บ ก็มาถาม มาถาม ท่านก็ได้คำตอบตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ยี่สิบกว่าปีแล้วอะค่ะ จนในที่สุดเนี่ยวันนี้คุณแม่ตั้งใจจะมาถ่ายทอดความรู้สึกตรงนี้นะคะ กับที่คุณแม่ได้รับมาให้เพื่อนๆจะพยายามทำให้ดีที่สุด เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน และความรู้ที่ท่านให้มาซึ่ง ดีดีมากๆที่เป็นปัจจตังที่รู้ได้ด้วยตนเองจริงๆ ตรงนี้คุณแม่ก็จะทำหน้าที่พยายามถ่ายทอดให้ดีมากๆนะคะ เพราะเป็นคำสอนของครูบาอาจารย์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอีกทีนึง เราก็ต้องแบบว่าพยายามถ่ายทอดให้ดีๆ <laughs> เราพยายามที่จะแบบว่าเป็นคนที่ปกติ คุณแม่จะเน้นตลอดว่าเป็นปกติ เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ยังมีความรักโลภโกรธหลง มีกิเลสตัณหา มีความโกรธ มีนินทาค่ะ มีอารมณ์ทุกอย่าง อะไรที่ว่าเขาไม่ดีมีหมด <laughs> อันนี้จริงๆค่ะ ไม่ได้ดีกว่าใครเลย เป็นเรื่องจริงๆ แล้วก็ ไปว่าเขาว่าน่ะดูสิ อิจฉาเขาแล้วนั่นน่ะ จริงๆอ่ะตัวคุณแม่ก็มี ดูสิ โกรธแล้วนั่นน่ะ <laughs> ไอ้เราก็มี หลวงพ่อท่านเลยบอกว่าคุณแม่เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลาง เป็นจุดรวมของขี้ โอ้โห เมื่อก่อนได้ยินคำนี้โกรธมาก บอกว่าท่านผู้หยาบคาย สารพัดขี้ของเน่าของ ของไม่ดีอ่ะ ของเสียค่ะ ของเน่าอ่ะ แล้วท่านก็จะทำให้ขี้ตัวเนี้ยกลายเป็นของดีให้ได้ ของที่คนว่าสกปรกเนี่ยกลายของดีๆมันต้องเกิดมาจากไอ้ที่สกปรก ท่านบอกว่าท่านจะกรองตรงเนี้ยทำให้ดีๆให้คุณแม่เลย จากเป็นคนที่ขี้อะไรบ้างเอ่ย ขี้โมโห ขี้โคด คนเมืองว่าขี้โคด ขี้โคดขนาด ขี้เกียจ อ่า แต่ไม่ขี้ค้านนะคะ ขี้บ่น <laughs> เพราะเริ่มรู้ตัวว่าตั้งแต่เป็นมนุษย์เมียมนุษย์แม่เนี่ย ขี้บ่น บ่นเหลือเกินนะคะ ท่านก็บอกว่า เนี่ยเป็นจุดสำรองของขี้เลย โอ้โห ตอนนั้นโกรธเป็นฟืนเป็นไฟก่อนจะมาถึงเรื่องที่บอกคือแล้วเกิดมาทำไมอ่ะ ถ้าจะเกิดมาเป็นแบบนี้ ก็ได้คำตอบตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาค่ะ คือถ้าจะให้คุณแม่เล่าเนี่ย โอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำไหลไฟดับ เล่าได้ตลอดไม่จบอย่างเงี้ย เล่าได้เจ็ดวันเจ็ดคืน ก็พยายามจะบรีฟแล้วก็ย่อมา ก็เลยบอกว่าขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนเลยที่แบบตั้งใจฟังคอมเมนต์ ก็ถือว่าฟังกันเพลินๆนะคะ ถือว่าเราคุยกัน เริ่มต้นเลยเนี่ยคือเอ่อ ถามว่า จริงๆโดยธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย ส่วนใหญ่อะค่ะถ้าเรามีความสุขชีวิตมันดีอะเราจะไม่ถามตัวเองเลยว่าเกิดมาทำไมเพราะว่าเรากำลัง enjoy living คือเรา enjoy ที่จะใช้กับชีวิตมันเพลินนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วที่เราจะถามตัวเองแล้วว่าว่าเกิดมาทำไมอะอย่างเงี้ยนอกก็คือมันทุกข์มันเจอความทุกข์มันเจออุปสรรค มันเจอปัญหาค่ะมันก็เลยถามว่าจะเกิดมาทำไมถ้ามันจะทุกข์ขนาดนี้ พอวันหนึ่งถามท่านไปปุ๊บพอได้คำตอบแล้วก็เลิกถามมาตั้งแต่วันนั้นแล้วพยายามจะเข้าใจธรรมะเป็นเรื่องที่ เกี่ยวกับธรรมชาติที่อยู่รอบตัวแต่ก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตอะค่ะถ้าคุณเป็นพระพุทธศาสนาถ้าคุณนับถือพระพุทธศาสนา คุณเป็นพุทธโดยที่ไม่ใช่ในบัตรในบัตรบัตรบัตรใบเกิดแต่เป็นพุทธโดยการฝึกปฏิบัติและเข้ามาถึงเรื่องจิตวิญญาณนะคะเราไม่ต้องเป็นผู้ที่แบบว่าเอ็กซ์เพิร์ทรอบรู้แต่เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆให้รู้ตัวอยู่บ่อยๆไม่ให้หลงเพราะท่านสอนคุณแม่ว่าถ้าเราหลงง่ายอ่ะจิตของเราถ้าเราไม่มีพลังอะค่ะไม่มีความเข้มแข็งถ้าจิตตกหรือจิตอ่อนกำลังแล้วคุณไปเจอคำแนะนำที่ผิดๆอะไรที่จิตมันไปเกาะได้อะมันก็จะไปตามนั้นเพราะจิตธรรมชาติของจิตแล้วอ่ะมันหยุดคิดไม่ได้ เราบังคับมันไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่มีกัลยาณมิตรที่ดีมีคุณครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะมีคำมีคำสอนสั่งที่ดีๆอ่ะถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนามากๆเลยค่ะแล้วก็เคยได้ยินไหมคะที่บอกว่าบางทีเรากำลังร้อนๆแล้วพอเราไปอยู่กับใกล้กับคนที่เขาเย็นๆ ไปอยู่ใกล้กับครูบาอาจารย์มันจะมีกระแสของพลังแห่งความเมตตาค่ะอยู่แล้วรู้สึกว่าสบายใจจังเลยนั่นแหละค่ะเป็นคลื่นพลังงาน ที่เราไม่สามารถมองเห็น แต่เราอะรับได้คุณแม่ก็เหมือนกันก็คือท่านจะสอนให้เราก่อนได้ที่ก่อนที่จะถามตัวเองว่าเกิดมาทำไมอะคุณต้องเข้าใจก่อนว่าคุณถามตัวเองก่อนว่าคุณรู้ หลักของธรรมชาติ หลักของธรรมะว่าการเกิดแก่เจ็บตายและความพลัดพรากเนี่ยคุณรู้จักกับมันมากน้อยแค่ไหนคุณยอมรับกับมันได้ไหมแล้วคุณเข้าใจไหมว่ามันเป็นกฎแห่งความจริงที่ทุกคนหนีไม่พ้นถ้าคุณเข้าใจตรงนี้ท่านก็จะทดสอบหลายอย่างจน ปรากฏว่าไม่รู้อะไรเลยค่ะมีอารมณ์อะไรมากระแทกก็ใส่อย่างเดียวเลยตอนนั้นนะคะ ก็ ถ้าพอถามอย่างนี้เสร็จปุ๊บท่านบอกว่า เกิดเกิดมาทำไมอ่ะไม่ต้องถามได้แล้วว่าเกิดมาทำไมเพราะมันเกิดมาแล้วตอนนี้ต้องถามตัวเองว่าจะตายยังไง <laughs> เพราะคนเราไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่นะคะคุณแม่อยากจะมีเรื่องที่ก่อนที่มีเนี่ยนะคะน้องสาวที่น่ารักคนนี้ถามมาเมื่อสองวันที่แล้ว คุณแม่ก็เชื่ออีกแหละว่าในโลกนี้มันไม่มีอะไรบังเอิญก็เหมือนกันเมื่อสองวันที่แล้วคุยกับน้องสุชดาโทรศัพท์คุยกันแล้วบอกน้องว่าขออนุญาตเล่านะคะว่า ถ้าวันนี้คุณแม่ตายไปอ่ะ คุณแม่มีบางอย่างที่อยากจะบอกให้พวกหนูสองคนได้รับรู้อย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณแม่บอกน้องเป็นภาษาอังกฤษ แต่พยายามจะพูดออกมาเป็นภาษาไทยให้ให้สวยงาม <laughs> ให้ละมุนอะให้ละมุน ก็บอกน้องว่าถ้าคุณแม่ตายไปแล้วคุณแม่จะบอกว่าถ้าบังเอิญฉันตายคืนนี้ค่ะ ว่าคุณแม่อะภูมิใจในตัวลูกๆทั้งสองคนมาก เพราะว่าความสำเร็จของเด็กทั้งสองคนไม่ได้อยู่ที่ว่าหนูหาเงินได้มากน้อยแค่ไหน แต่คุณแม่ภูมิใจที่เลี้ยงหนูออกมาสองคนได้เป็นเด็กดี เป็นจิตเป็นคนที่มีเมตตานะคะ แล้วก็อีกอย่างคือจะบอกตลอดจะให้พรตลอดว่าขอให้หนูสองคนน่ะปลอดภัยแล้วก็เป็นคนดี เทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครอง คุณพระคุ้มครองเทวดารักษาอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนหน้านั้นน่ะถามตัวเองว่าเกิดมาทำไมเกิดมาเสร็จปุ๊บหาเงิน หาเงินเสร็จปุ๊บแล้วทำอะไรอ่ะถ้าตายก่อนใช้เงินแล้วทำยังไงอ่ะแล้วถ้ามีเงินแล้วเอาเงินไปเที่ยวไปเที่ยวแล้วยังไงแล้วไปไหนต่อไปทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเรามีครอบครัวมันก็จะเออทะเลาะกับสามีก็ไม่สนุกละแต่พอมามีลูกนี่แหละค่ะ พอมามีลูกมีน้องๆเนี่ยค่ะได้ได้รู้ว่าโอเค จะเกิดมาทำไมก็ช่างมันก่อนตอนนั้นน่ะแต่ตอนนี้คือหน้าที่ของฉันคือเหมือนที่เพื่อนๆทุกคนให้กำลังใจคุณแม่ว่ายังมีลูกๆนะ นั่นแหละค่ะว่าเกิดมาเพื่อเป็นแม่นี่เอง เกิดมาเพื่อฉันมีความรักมากเหลือเกินฉันอยากจะให้อ่ะแล้วเกิดมาเติมในสิ่งที่เราขาด เช่น สมมติว่าอย่างตอนเด็กๆเนี่ยคุณแม่อาจจะไม่ได้รับอาจจะห่างจากครอบครัวนะคะ ไม่ได้รับอะไรทนุถนอมหรืออะไรกับคุณแม่แต่เราอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเราหรือว่าดีหรือไม่ดีอ่ะคุณแม่คิดว่ามันก็ดีหมดเพราะมันเกิดจากการเรียนรู้ อันไหนที่คุณแม่ขาดหรือคิดว่ามันน่าจะได้รับ หรือไหนที่คุณแม่ได้มากเกินไป คุณแม่จะเอามาใช้กับเด็กๆน้องๆทั้งสองคนนะคะ คุณแม่จะให้ความรักเขา คุณแม่จะให้ความเมตตา คุณแม่จะสอนสั่ง และให้ความเป็นคนเป็นมนุษย์กับเขา ให้เขาออกมาเป็นคนที่ปลอดภัยและเป็นคนดี คุณแม่ก็เลยบอกกับน้องสุชิดาว่า ถ้าวันนี้คุณแม่ตายคุณแม่ภูมิใจมากเลย เพราะมีความรู้สึกว่าเหมือนความรักของคุณแม่ยังอยู่ แล้วคุณแม่ได้สร้างทั้งหมดที่เป็นของคุณแม่จิตวิญญาณทั้งคุณแม่กับคุณพ่อเนี่ย ให้หนูทั้งสองคนแล้ว แล้วหนูสองคนเนี่ย มันดีมากๆเกินกว่าที่คุณแม่จะคาดหวังเอาไว้ด้วยซ้ำคือมันดีกว่าที่คุณแม่คาดเอาไว้เยอะมากอ่ะ มันเป็นความภูมิใจของมนุษย์คนหนึ่งที่เกิดมาแล้วชาตินี้และให้ได้กำเนิดสองคนนี้ขึ้นมา คุณแม่อยากให้หนูสองคนได้รับรู้ไว้นะว่า นี่คือความภูมิใจที่สุดแล้วเหมือนเราได้สร้างคนขึ้นมาคนหนึ่งคน แต่เนี่ยเราสร้างมาสองคน และเป็นคนดีด้วยกันทั้งสองคนเลยเหมือนความรักความดีอะไรของเรามันก็จะอยู่ต่อไป มันไม่ได้สูญหายไปไหนคือแค่เนี้ยหนูสองคนทำให้แม่ภูมิใจมาก และคุ้มค่ามากสำหรับการได้เกิดมาเป็นคนในชาตินี้อ้าว อี พี นี้จบไปละ part นี้นะคะ <laughs> เป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่มากการที่เรามีลูกแล้วลูกเราอ่ะเอ่อเกิดมาแล้ว ไม่ต้องให้ได้ดั่งใจเราทุกอย่างอะค่ะ มันเป็นไปไม่ได้ แต่เขาเกิดมาเป็นเขาเป็นเด็กที่ปลอดภัยสมบูรณ์ และเขามีสติสติปัญญา และเขาเป็นคนที่มีจิตใจดี จริง ๆ แล้วการที่คุณแม่ได้อยู่กับวัดโตมากับหลวงพ่อ เห็นคนเข้ามาหลาย ๆ คนที่มีปัญหาแล้วเขาจะเข้ามาปรึกษาตลอด คนส่วนใหญ่นะคะ จะทุกข์อยู่สองเรื่องคือ เรื่องครอบครัวก็คือสามีภรรยาแล้วก็ลูก เรื่องเงินเนี่ยแทบจะเป็นอันดับสุดท้ายเลยนะคะ ส่วนใหญ่คือมีปัญหากับครอบครัวทะเลาะกับสามีทะเลาะภรรยาแล้วก็ลูกให้ทุกข์อันนี้คุณแม่จะเจอมาตลอดที่เข้าไปในวัดแล้วปรึกษากับกับหลวงพ่อ กลับมากลับมาเข้าเรื่องว่าเกิดมาทำไมก็ท่านบอกให้คุณแม่ว่าไม่ต้องถามแล้วว่าเกิดมาทำไม มนุษย์ทุกคนนะคะถ้าเราเป็นพุทธเราเชื่อในกฎแห่งกรรมอ่ะการเวียนว่ายตายเกิดตราบตราบใดที่ยังคุณยังมีความอยากนะคะ ผลกรรมนั้นๆก็จะทำให้คุณเกิดตราบใดที่คุณยังมีกิเลสตัณหา ผลกรรมนั้นๆ ก็จะทำให้คุณเกิด แล้วก็ก็จะเวียนว่ายตายเกิดอยู่แบบนี้หรือบางทีเนี่ยท่านบอกว่าอย่างน้อยอ่ะก็ขอให้ได้โสดาบันนะคะ หรือบางคนเนี่ยหรือบางคนเนี่ยในอดีตท่านเล่าคุณแม่ฟังแต่เช่นไปแล้วแต่ว่าอยู่สวรรค์แต่ละชั้นแต่รีบกลับมาเพราะอยากจะสะสมสร้างบุญบารมีให้เสร็จๆหรือบางคนสามารถที่จะบรรลุได้เลย แต่ก็ยังค่ะ เพราะว่ายังยึดติดยังมีความอยากถ้ากลับมาเกิดอีกเจ็ดชาติเหรออ๋อโอเค ก็จะกลับมาอีกเจ็ดชาติ เอาใช้ให้คุ้มเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าชาตินั้นตัวเองได้โสดาบันก็จะกลับมาเกิดใช้ให้คุ้มอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่ตัวเองก็น่าจะไปได้ เพราะฉะนั้นตราบใดที่เรายังมีความอยากอะค่ะ ยังไงเราก็ต้องกลับมาเกิดอีก แต่ทีเนี้ยพอเราเราไอ้ที่คุณแม่หยุดถามตัวเองว่าเกิดมาเกิดมาทำไมอีกเนี่ย เพราะท่านบอกว่ามันเกิดมาแล้ว เพราะฉะนั้นเกิดมาเป็นมนุษย์อ่ะมันยากแสนยาก เราจะเกิดมาเป็นมนุษย์แบบไหนล่ะ ให้มันหลุดพ้น เพราะว่าความทุกข์ที่เราเจอมาเนี่ย มันไม่เคยหมดไงคะสี่สิบห้าเนี่ยมันมาเรื่อยๆ ความทุกข์จากทุกอย่างเลยตั้งแต่ร่างกายสังขารนี้ตื่นมาต้องเชิญคุณร่างกายเนี่ยไปแปรงฟันไปเข้าห้องน้ำนะคะ สารพัดในทางกายเนี่ยยังไม่รวมกับทุกทางใจ ซึ่งคุณแม่เชื่อว่ามนุษย์แม่หลายๆคน ทุกๆคนเนี่ยค่ะไม่ว่าจะอยู่ในวัยไหนอะเรามีนะคะ เราบางทีเราไม่ทันได้คิด และที่สำคัญคือ รู้ไปหมดเลย แต่ไม่รู้ตัว อันเนี้ยเป็นโรคที่เมื่อก่อนนี่เป็นโรคบ้าเลยค่ะ เป็นโรคที่แก้ไม่หายโอ้ท่านต้องฝึกคุณแม่อยู่หลายปีมาก คือเป็นโรคที่รู้สารพัดนอกจักรวาลเนี่ย นอกตัวนี่รู้ไปหมดเลยเรื่องคนอื่น เรื่อง โอ้โหรู้ตั้งหลายภาษา รู้ประเทศนั้นมีอะไร แต่ไม่รู้ตัว อันเนี้ยอาการหนักนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยอาการหนักมาก คุณแม่ยอมรับเลยอืมเสร็จแล้วท่านก็บอกว่าอ่ะไหนๆก็เกิดมาละ มาคุยกันต่อว่า อ่าจะตายยังไงดีอย่างเงี้ย <laughs> พอทีเนี้ยมันมีเหตุการณ์เข้ามาว่าคุณหลวงพ่อท่านเสียคุณสามีไปน้องหมาไปเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คุณแม่เคยชินกับความสูญเสียนะคะแต่มันทำให้คุณแม่เข้าใจว่าเฮ้ยคนเราเกิดมาแล้วจริงๆแล้วก็ต้องตายจริงๆอ่ะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถึงเราแล้วอะแต่ไม่รู้ว่าวันไหนอะแล้วเราอยากตายดีแบบนั้นมากเราจะทำยังไงดีเพราะฉะนั้นมีความรู้สึกว่าเราเกิดมาแล้วอะค่ะไม่เราไม่ต้องคิดว่าเกิดมาทำไมละแต่รู้ว่าตอนเนี้ยจะเกิดมาเพื่อรอวันตายแล้วจะตายแบบไหนที่เราจะไม่เสียชาติเกิดนี่คืออันนี้คือสิ่งที่คุณแม่คิดเพราะว่าเห็นการจากไปของหลวงพ่อและคุณคุณสามีสามีแล้วคือ มันสวยงามมากแล้วมาเปรียบเทียบกับน้องหมาที่บ้านบางตัวคือหายไปเลยคือถูกยาเบื่อเขาเรียกว่าถูกยายาชาวชาวชาวสวนชาวนาค่ะเขาใส่ยา ฆ่าน้องหมาเนาะแบบแบบวางยาเอาไว้อะบางทีก็ไปตายหาศพไม่เจออย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเราก็อยู่ยังไงก็ได้ไม่ให้เสียชาติเกิดละกันชาตินี้ ก็พยายามปฏิบัติสะสมไปทีละเล็กทีละน้อย หลุดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแต่ต้องสะสมต้องปฏิบัติแต่ที่เรื่องของเรื่องคือ เอ่อคุณจะรู้มากแค่ไหนอะค่ะคือรู้ความรู้นี่ท่วมหัวเลยนะคะความรู้นี่เยอะจริงๆอะแต่ท่านสอนมาเป็น keyword เลยว่า ถ้าไม่ปฏิบัติอะมันก็ไม่มีความหมาย หรือคุณจะรู้มากแค่ไหนคุณปฏิบัติคุณก็ต้องหมั่นปฏิบัติหมั่นฝึกฝน เพื่อให้คุ้นชินกับคุ้นเคย คุณจะมาหัดว่ายน้ำตอนที่คุณตกน้ำไม่ได้คุณจะต้องเตรียมตัวก่อนซึ่งอันนี้คุณแม่เห็นด้วยอย่างมากตอนนั้นเราคิดว่าเรารู้ละคุณแม่ก็เตรียมตัวเอาไว้ละ แต่พอมาถึงจริงๆอ่ะเออมันต้องปฏิบัติค่ะเช่น รู้หมดเลยการเตรียมตัวรับมือถ้าคุณสามีจากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอไปถึงจริงๆแล้วอ่ะ เราต้องไปอยู่ในสนามรบจริงๆอ่ะเราต้องออกไปฝึกตรงนี้จริงๆคุณแม่บอกว่า เออฉันจะสู้ <laughs> อันนี้แหละความรู้ทั้งหมดที่เรามีนี่แหละจะเอามาปฏิบัติจะได้บาดแผลมาจะโดนแทงจะโดนฟันแต่ ศึกครั้งเนี้ยยังไงคุณแม่ก็ต้องจะชนะ ฉันจะตายไม่ได้ นี่แหละคือจะเป็นจุดวัดแล้วล่ะว่าที่เราฝึกมาเนี่ย เออ มันเราเราอะฝึกได้ดีแค่ไหนขอบพระคุณมากกับบททดสอบตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยขอบคุณในการจากไปของ หลวงพ่อขอบคุณในการจากไปของสามีและน้องๆหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นคนที่รักของที่รักสิ่งที่รักการพลัดพรากต่างๆเนี่ย ต้องขอบคุณตรงนั้นและอยากจะทำตรงนั้นให้เป็นกุศลให้มากที่สุดอยากทำตรงนั้นให้กลายมาเป็นพลังให้ยิ่งใหญ่ไม่ต้องให้เขาได้มาห่วง แล้วอยากทำให้เขาหันหลังกลับมาหรือมองลงมาว่าเฮ้ยเราอยู่ได้เราโอเค แล้วอยากทำให้เขามีความสุขไม่ต้องแบบว่าจะไปจะไปก็มาห่วงเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณแม่ก็เลยว่าจะเอาลมหายใจที่มีอยู่ตอนนี้ทำตัวเองให้คิดถึงมาเมื่อไหร่อยากจะร้องไห้มาเมื่อไหร่ก็รีบ สวดมนต์แผ่เมตตาให้ทันที ก็เหมือนกับว่าเออเหมือนเขาอยู่ต่างประเทศอะ ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะถามว่า เอ่อ เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีไหม เป็นเด็กดีนะ ให้เชื่อฟังหลวงพ่อ ให้ฝึกเอาไว้นะ อย่าละเลย พระเทวดาก็ยังตายได้ ก็ต้องกลับกลับมาเกิดอีกนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะคุยกันแบบนี้ค่ะ แต่แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยคือ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณในสิ่งที่เราได้เรียนรู้มา พอมาเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาจริงๆ แล้วเราได้มา ฝึกปฏิบัติ ทำไปบ่อยๆ อย่างเงี้ย มันทำมันทำให้เรารู้สึกแบบ ขอบคุณประสบการณ์ทั้งดีแล้วก็ไม่ดี เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นคุณแม่เลยบอกทุกๆครั้งว่า พยายามคิดบวกเข้าไว้อะค่ะ มันจะเป็นสิ่งเดียว มันมีทั้งลบและบวก คุณก็เลือกเอาว่าคุณจะไปทางไหนอะ เอ่อคุณจะมาข้างข้างๆครูๆแบบสุกๆดิบๆอย่างนี้ไม่ได้นะคะ <laughs> อันเนี้ยทางสายกลางไม่ได้นะ เพราะว่าสุกๆดิบๆอย่างเงี้ยมันกระท่อนกระแท่นแล้วเมื่อไหร่คุณจะพ้นน่ะ ก็คือทุกวันนี้นะคะ ก็จะเหมือนแบบคอยเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณ ทุกเหตุการณ์ที่เข้ามาในชีวิต ขอบคุณทุกอุปสรรคทุกปัญหา ความท้าทายต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตคุณแม่เชื่อว่า ถ้าเราทำใจให้มันสบายๆดีๆแล้วอะ เดี๋ยวอะไรมันก็จะดีตาม แต่ถ้าเหตุการณ์มันร้ายแรงแล้วถ้าเราทำให้มันยิ่งกว่าเดิมอะอันนั้นน่ะหนักทั้งตัวเราด้วยจิตใจของเราด้วยทำให้จิตใจเราอะไม่มีพลังนะคะ ไม่มีพลังงานตรงนั้น กลายเป็นคนที่อ่อนแอแล้วก็จะขาดสติได้ง่าย พอเนี่ย เหมือนคุณแม่กล่าวไว้เบื้องต้นพอพอมีเพื่อนมาชักจูงหรือคนที่ให้เราไปทางสายมูบ้าง ไปรับขันบ้างอ่ะอันนี้อย่าขออย่าดราม่านะคะ <laughs> ไปดูดวงบ้างไปหาหมอบ้าง เราลืมที่จะเชื่อใจในตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หันมาดูแลจิตใจของตนเอง เอ่อเพราะว่าจิตมันก็เลยไม่มีความเข้มแข็งตรงนี้ จิตอ่อนนะคะ จิตไม่มีพลัง พอคนนั้นชักไปก็ทำให้เราหลงได้ง่าย พลาดได้ง่าย ถึงได้ว่าสมัยนี้ถึงได้มีมิจฉาชีพเข้ามา เขาไม่ใช่โง่นะคะ เขาไม่ได้โง่ เพียงแต่ว่าจิตเขาไม่มีกำลังพอแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็พอเราเริ่มมีสติอ่ะ มันก็จะมีปัญญา มันก็จะเห็น มันก็จะมาเองอะค่ะ แต่จริงๆแล้วคุณแม่อยากจะบอกว่า ก็ต้องขอบคุณทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาในชีวิตนะคะ คือเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่พูดง่าย <laughs> อันนี้คือรู้เลย รู้ก็เยอะ แต่ทำมาอีกเรื่องนึง แต่ถ้าเรามีความรู้ตรงนี้อะค่ะ แล้วเราพยายามเข้าใจไปกับมันก่อนก็ได้ แล้วฝึกมันบ่อยๆนะคะ อยู่กับปัจจุบัน คุณแม่เข้าใจเลยนะว่าที่มีคำถามว่าถามพระพุทธองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าทำยังไงถึงจะไม่ทุกข์ และคำตอบที่ได้คืออยู่กับปัจจุบันขณะ เข้าใจที่ว่าทำไมถึงจำอดีตชาติไม่ได้ อย่าไปรู้มาเลยค่ะ ขนาดชาตินี้ แค่ในอดีตที่ผ่านๆมา แค่คิดถึงคุณสามีอ่ะ ย้อนกลับไปมันยังเศร้า เพราะจิตของคนเรามันแปลก มันไปชอบยึดกับอะไรที่ทางด้านลบเนาะ ไม่ว่าจะเป็น อะไรจากไปจะจากเป็นจากตายมันชอบเหลือเกินที่บิวอารมณ์อะค่ะว่าฟังเพลงเศร้าๆอ่ะแล้วมันเกิดอารมณ์อ่ะแล้วก็ชอบไปอยู่กับมันตรงนั้นพอคุณแม่รู้ว่า อยู่ตรงเนี้ยมันอยู่นานไม่ได้ค่ะก็จะดึงมันออกมาทำยังไงก็ได้ให้จิตของเรามันมีประโยชน์อ่ะคือให้รู้ตัว เพราะฉะนั้นการรู้ตัวอยู่บ่อยๆก็คือ ให้อยู่กับปัจจุบันให้อยู่กับลมหายใจให้มากที่สุดไม่เอ่อ เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่งมากค่ะแต่เตือนตัวเองบ่อยๆ คุณแม่ก็เป็นเหมือนกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ค่อยๆรู้ลมไปค่อยๆรู้ตัวไปฝึกไปบ่อยๆบางทีอ่ะ ภาษาที่คุณแม่พูดอ่ะบางคนอาจจะสื่อเข้าไปเข้าไปได้ง่ายๆเพื่อนๆเข้าใจแต่บางคนคืออียายนี่มันพูดอะไรของมันมันบ่นอีกแล้ว <laughs> ก็เหมือนที่หลวงพ่อท่านเคยสอนคุณแม่ว่า ยานะจะดีแค่ไหนเป็นยาวิเศษเลยแพงที่สุดดีที่สุดแต่ถ้าเราไปให้เขาอ่ะมันก็ไม่ได้ถูกกับคนไข้ทุกๆคน ถือว่าถึงแม้เขาจะยอมรับแต่ก็ใช่ว่าจะดีกับเขาทุกๆคนหรือบางทีอ่ะดีมากๆแต่ก็ใช่ว่าเขาจะรับ หรือไม่ใช่ว่าเขาจะรับนะคะอันนี้คุณแม่ก็เข้าใจนะคะก็ถือเลยถือว่า อี พี เนี้ยเราถือว่าเรามาเล่าสู่กันฟังนะคะฟังเพลินๆให้หายคิดถึง แล้วอีกอย่างก็คือ เอ่อ ก็ยังมีเป็นบางวันที่ยังคิดถึงน้องหมาคิดถึงหลวงพ่อคิดถึงคุณสามีคิดถึงบ้าน เอ่อบางวันก็ยังร้องไห้แต่ไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าเราไปอะไรอาวรณ์นะคะที่ร้องไห้เพราะบางทีมันก็มีจังหวะที่แบบคิดถึงก็จะบอกว่าเนี่ยไม่ใช่ตัวคุณแม่นะไอ้ใจเนี่ย รู้ตัวไหมเนี่ยว่ามันไปคิดละว่ามันคิดถึงมันจะร้องไห้แล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะบอกตัวเองแบบนี้ก็ยังมีอยู่ค่ะหรือคุณแม่เลยเน้นว่าคุณแม่ก็เป็น ธรรมดามากๆค่ะ ถึงไม่สามารถไม่กล้าพอที่จะมาแบบมานั่งสอนไม่ไม่มีคำตอบให้ทุกคนนะคะแต่ว่าถ้าถามคุณแม่ว่ารับมือกับแบบนี้แบบนี้ยังไงคุณแม่สามารถเล่าเรื่องราวจากประสบการณ์ของชีวิตที่เจอมาตลอดเนี่ยได้นะคะถ้าเพื่อนๆยินดีที่จะรับฟังแต่ถ้าคุณแม่มาตั้งหน้าตาสอนเพื่อนๆแบบยกมือถามเหมือนวิทยากรหรือผู้รอบรู้ทั่วๆไปอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะไม่มีคำตอบให้อะค่ะ <laughs> ไม่มีคำตอบให้แต่คุณแม่รู้สึกของการเปลี่ยนแปลงตัวเองจากการที่ยี่สิบกว่าปีนะคะ ยี่สิบกว่าปีที่เป็นเด็กวัดเนี่ยค่ะ ถูกเกลาจากการที่เป็นคนที่มีอีโก้เยอะๆจากคนที่ โอ้ยโง่อะ <laughs> เป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลยอะ เราทำตัวเหมือน เป็นเด็กอะค่ะเป็นนักเรียนดีกว่า ชีวิตมันมีการเรียนรู้ตลอดเวลา เออคุณแม่โง่มากเมื่อก่อนโง่จริงๆค่ะ คือเราไม่เปิดใจเลยจะเป็นน้ำที่เต็มแก้วล้นแก้วอยู่ตลอดเวลา พอมาเป็นลูกของหลวงพ่อท่านปุ๊บก็จะเห็นความโง่ความไม่รู้ของตัวเองทีละนิดทีละนิดจนว่าชีวิตเนี้ยมนุษย์เราเกิดมาแล้วจริงๆแล้วคือ โอ้โห อี พี นี้ยาว <laughs> เนี่ยอย่าให้ชีพูด ถ้าชีพูดแล้วชีจะยาว เอ่อ เราไม่จำเป็นต้องบวชค่ะ ไปทำวัดให้เป็นบ้าน วัดอยู่ที่ใจนะคะ จริงๆท่านบอกว่าเนี่ย ถ้าเราไม่พร้อมไม่อยากไป เพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะได้บาปมาด้วยซ้ำนะคะ ให้ฝึกการเป็นฆราวาสนี่อยู่ยากนะคะ ฝึกยากด้วยเพราะว่าเราต้องรับกับการผัสสะทุกอย่างเลยตาตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว เอ่อ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติของฆราวาสคือเราต้องอยู่กับปัจจุบัน ไม่ว่าจะทำอาหารทำความสะอาด อย่าให้มันฟุ้งอะค่ะ กวาดบ้านก็กวาดบ้านนะคะ ทำอาหารก็คนคนคน ถ้าลืมก็ดึงจิตกลับมา ดึงจิตกลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> อ่ะ มันเริ่มยาวนะคะ มันเริ่มยาว <laughs> ก็สุดท้ายคุณแม่อยากจะบอกว่าขอบคุณมากเลยนะคะ สำหรับทุกกำลังใจและคำถามดีๆนะคะ ก็ถือว่าเราอะเล่าให้น้องน้องเล่าให้พี่เล่าสู่กันฟังเนาะ แลกเปลี่ยนกันนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็แค่อยากจะมาเล่าว่าตัวเองเปลี่ยนไปเยอะมากนะคะ จากการที่เมื่อก่อนที่เป็นคนที่ พูดเร็วนะคะ เป็นคนที่ฉันน่ะเก่งกว่าใครดีกว่าใคร พูดได้หลายภาษา เอออะไรฉันก็ดีไปหมดอย่างเงี้ย จนมาทุกวันนี้คือ พอเราเริ่มเข้าใจของ ว่าเกิดมาทำไมและชีวิตของมนุษย์แล้วเราทุกวันเนี้ย เราต้องเตรียมตัวตายให้คิดถึงความตายทุกๆขณะ เพราะฉะนั้นน้องสุชดาน้องอนันดาจะชินกับ เวลาหลังจากที่เห็นหลวงพ่อท่านไปคุณพ่อไปอย่างเงี้ยพอเราพูดถึงเรื่องความตายน้องๆจะเข้าใจเลยว่ามันเกิดขึ้นได้กับทุกคน เกิดขึ้นได้กับทุกวัย เพราะการตายไม่ได้เลือกขนาดตาม ขั้นตอนอายุว่า เบบีนะ <laughs> วัยรุ่นนะ มีครอบครัวแก่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณสามารถตายได้ทุกขณะ ถึงได้ครูบาอาจารย์หลายท่านท่านสอนว่าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้หรือชาติหน้าจะมาก่อน ไม่รู้ว่าไหนจะมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้สำหรับ อี พี นี้ก็มันเริ่มยาวคุณแม่ก็สรุปไว้พยายามให้มันสั้นๆ แล้วก็กระทัดรัด แต่เผอิญว่าชีวิตเนี้ยมันมีเรื่องราวที่แบบอยากมาเล่าให้ฟังมากมายเยอะเหลือเกินนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆอีกครั้งที่ <laughs> อุตส่าห์ตั้งใจฟังกันจนจบนะคะ แล้วก็คอมเมนต์นี่เข้ามาเร็วมาก คุณแม่รู้เลยว่าทุกครั้งที่เอาคลิปอัดไปปุ๊บอะ ทุกคนจะมาคอมเมนต์แบบเร็วมาก แล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็คือขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆค่ะ หวังว่าเพื่อนๆน่ะคงสัมผัสได้นะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่บ้านน้องก็คือแบบคุณแม่ก็มีเวลาเยอะขึ้น แล้วก็บอกว่ามีเวลาที่จะแบบว่ามานั่งคุยกัน แบบนี้เยอะขึ้น น้องๆ พี่ๆคนไหนมีคำถามนะคะ เกี่ยวกับตัวคุณแม่เล่าได้นะคะ แต่ถ้าเรื่องอย่างอื่นที่มันไกลตัวอันนี้ <laughs> ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ อยู่กับปัจจุบันน่ะดีที่สุดแล้วก็พยายามบอกกับตัวเอง แล้วก็เตือนตัวเองอยู่บ่อยๆค่ะ พยายามทุกๆวันเลย สุดท้ายนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ อยู่ด้วยกันไปแบบนี้เป็นนานๆนะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ